จอมใจอโยธยา เป็นเรื่องราวของสมเด็จพระสุพรรณกัลยา พระพี่นางในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวีรบุรุษ นักรบ ผู้กู้ชาติกู้แผ่นดิน เมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ที่ประวัติศาสตร์ยังคงบันทึกเรื่องราวของพระองค์ ให้ลูกหลานได้ศึกษา ได้รู้ความเป็นมาของแผ่นดินที่ตนได้อยู่อาศัยในปัจจุบัน ว่าแผ่นดินนี้ได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง บรรพบุรุษที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาและกอบกู้แผ่นดิน โดยเฉพาะ พระนามของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระองค์ดำ สมเด็จพระเอกาทศรส หรือพระองค์ขาว และสมเด็จพระสุพรรณกัลยา หรือพระองค์ทอง สามพระนามที่จดจารึกในหัวใจคนไทยตลอดกาล เรื่องราวของหญิงสาวที่เป็นคนยุคปัจจุบัน ไปพบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งชื่อ จอมใจอโยธยา เมื่อเธอสนใจและหยิบอ่าน เธอก็หลงเข้าไปสู่เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่มีเธอพัวพันกับบุคคลในประวัติศาสตร์นั้นด้วย ทั้งเหตุการณ์แปลกประหลาด ลุ้นระทึก ทั้งเรื่องรักหวานปนเศร้า เกียรติยศและศักดิ์ศรี เหตุการณ์สำคัญในอดีตปรากฏขึ้น ท่ามกลางสรรพสิ่งที่งดงามเรืองรองสง่างาม และความวิปโยคแสนสาหัส ความรักความผูกพันข้ามภพข้ามชาติ เกี่ยวนำยึดโยงให้ดอกเตอร์เพียงรุ้ง สาวสวยทันสมัย และผู้กองพันธการ ชายหนุ่มผู้กล้าหาญ ต้องพบกับความมหัศจรรย์ของกาลเวลา และบุคคลสำคัญยิ่งของแผ่นดินเกิด พวกเขาทั้งสองได้สัมผัสทุกสรรพสิ่งอย่างน่าทึ่ง ชวนค้นหา เรื่องราวที่ไม่คาดคิด ฉายแสดงเบื้องหน้าให้ได้รับรู้ ความทุกข์ ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของใครคนหนึ่ง ท่ามกลางอริราชศัตรู ทำให้ได้เข้าใจว่าหนึ่งดวงจิต แม้แตกดับ แต่ยังคงยึดมั่นในสัจจะอธิษฐาน เป็นอมตะนิรันดร์กาล วันคืนหมุนผ่าน เสื่อมยศศักดิ์ เป็นที่รักไร้แผ่นดินสุดหม่นหมอง มีเพียงร่างลมหายใจให้ครอบครอง เพื่อไทยผองกษัตรายอดฉัตรไทย